สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะ เราอยู่กับเครื่องที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะฮะ มันคือเครื่องขุด Kaspa Miner นะฮะ หรือ เค เอ เอส นั่นเองนะฮะ ตัวนี้มาถึงเราแล้วนะครับ คือเป็นเครื่องที่ แรงระดับหนึ่งเลยนะฮะ แรงขุดของเขานะครับ ตัวนี้นะฮะจะอยู่ที่หนึ่ง จี เอช หนึ่ง ที เอช นะฮะ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ ตอนนี้ปรับตัวมาที่ล็อตหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายได้และการคืนทุนของตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นเหรียญเอ่อเครื่องนะครับ ตั้งแต่ เค เอส สาม เค เอส สอง เค เอส หนึ่ง เค เอส ศูนย์ นะครับ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าแสนเก้าเก้า เก้าแสนแปด นะครับ อันนี้ล็อตกรกฎาคมแต่ล็อตที่เราอยู่ตรงหน้านี้คือล็อตมิถุนายนนะครับ ถึงแล้วนะครับ ส่งปุ๊บถึงปั๊บนะฮะ บอกเลยนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ เค เอส สาม นะครับล้านแปดห้าแล้วก็ เค เอส เอ่อ เค เอส สาม ไอ นะล้านแปดห้า เค เอส สาม ธรรมดาล้าน แปดสองนะฮะ inbox มาก่อนได้นะครับ อันนี้ราคาเนี่ยเราทำ ไว้นะ คือส่งด่วนนะฮะมาคุยกันได้นะครับ ตัวนี้คืนทุนเนี่ย สองเดือนหนึ่งเดือนนะ ตามลำดับเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองขุดกันนะฮะว่ารายได้เป็นอย่างนั้นจริงไหมนะ แต่วันนี้ขอแกะกล่องก่อนนะฮะ โอ้แบบตื่นเต้นมากนะ ให้ดูรายได้ปัจจุบันของ เค เอส นะฮะ เค เอส สาม นะครับ ปัจจุบันตอนนี้นะฮะก็คือ หกหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย ดอลลาร์ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน นะครับ อ่ะคูณสามสิบห้านะก็จะอยู่ที่ เดือนละสองล้านสี่นะ แล้วเราหารแปดมาเท่ากับแรงเอ่อแรงขุดเครื่องนี้นะครับ จะอยู่ที่เอ่อ เค เอส หนึ่ง หนึ่ง ที เอช นะฮะ หารแปดนะครับ เดือนละสามแสนนะ คือแบบ โอ้ เครื่องขุดรายได้เดือนละสามแสนนะ วันละเท่าไหร่ อ่า เดือนละสามแสนวันละเท่าไหร่ วันละหมื่นเหรอ อ่า ใช่ประมาณนั้นเลยอ๋อไม่ใช่วันละพันป่ะอ๋อวันละหมื่น สิบเดือนแสน ปีสามแสน โอ้ เดือนละหมื่น เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะ คือแบบ ตอนนี้มันโหดมาก แต่บอกก่อนว่ารายได้มันจะตกลงในอนาคตได้ ถ้าเกิดเครื่องมันมีล็อตถัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคนแย่งกันขุดนะฮะ อ่ะ เราแกะกล่องก่อนนะฮะ อย่างราคาเครื่องตัวนี้ล็อตแรกเนี่ยมันออกมา หกแสนนะครับหกแสนกว่านะครับ แสนกว่า แต่ก็ว่ามันก็ห่างกันเดือนนึงนั่นแหละนะครับมันก็สามแสนแล้วนะ อ่าราคามันก็เลยปรับลงไปนะครับ นี่ เปิดออกมานะครับก็จะเห็นเครื่องนะ ข้างในกล่องอ่าแพ็กเกจสีชมพูนะครับนี่ข้างหน้าเนี่ยเขียนว่า เค เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ย เขียนว่า อ่า K เค เอส Series หนึ่งนะครับ เค เอส Series หนึ่ง นะ iriver นะครับ เค เอส Series หนึ่ง ย่อว่า ไอ อาร์ นะฮะ ตอนนี้อ่ะโมเดล ไอ อาร์ เค เอส Series หนึ่ง นะครับย่อมาจาก iriver iriver แปลว่าอะไร iriver แปลว่าธารน้ำแข็งนะฮะ พอแกะกล่องออกมานะครับที่โฟมแดงๆออกมานะครับ เราก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักนะครับน้ำหนัก อยู่ที่ประมาณ สิบโลนะฮะ อยู่ที่สิบโล กินไฟนะฮะกินไฟตัวนี้ ต้องบอกว่ากินไฟน้อยมากๆนะครับ น้ำหนักก็ สิบโลก็เอาเรื่องอยู่นะฮะโอ้ดึงไม่ออกนะ นี่เลยนะฮะ ออกมาแล้วนะครับ เจ้า เค เอส หนึ่ง นะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ รายได้เอาเรื่องนะครับ หวัดเสียวนะฮะ อ่านี่นะครับ หน้าตาของ เค เอส หนึ่ง โมเดล หนึ่งซีรีส์นะครับโอ้ชื่อ น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวมาดูรายได้กัน อ่าไม่ใช่ มาดูสเปคกันก่อนนะครับ สเปคของ เค เอส หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็คือ จะอยู่ที่ อ่า หนึ่ง ที เอช นะครับ กินไฟหกร้อยวัตต์นะครับ เอ่อราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ในล็อตหน้านะ รายได้ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็เอ่อค่าไฟ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คืนทุน หนึ่งจุดสาม เดือนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เจ้า เค เอส หนึ่ง Series นะครับ ราคาตัวนี้ที่มานะ หกแสนกว่าบาท นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราส่งด่วนมาด่วนจีๆนะครับ เพื่อที่จะมาขุดก่อนใครนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า อ่าหน้าตาเครื่องมีอะไรบ้างนะครับต่างไปจากเครื่องขุดอื่นไหมนะครับ อย่างแรกนะครับ ด้านข้างก็คือมีพัดลมสองตัวไม่ใช่ด้านหน้าหลังนะครับพัดลมสองตัวนะครับ รวมกันสี่ตัวนะฮะ ด้านหน้านะครับ ก็จะมี power นะครับหนึ่งตัว พัดลม power หนึ่งตัว แล้วก็ตัว power หนึ่งตัว นะครับ ตัวนี้นะก็ จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับเป็นสาย เอ ซี นะ แล้วก็มีตะแกรงปิดทั้งหน้าหลังนะครับ พัดลมใช้ เอ ซี เอ่อ เอ ซี ตัวพัดลมเป็น เอ วี ซี นะครับ สามจุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับ ตัวนี้ เอ วี ซี เนี่ยค่อนข้างทนนะฮะอะไหล่เรามีแล้วพัดลมนะครับ ใคร สนใจนะครับ สอบถามได้ นะ เครื่องตัวนี้ก็มีสัญลักษณ์ คิว ซี มานะครับ แล้วก็ปิดวอยมานะครับ แกะไม่ได้ แกะได้แต่พัดลมนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เราก็จะเห็นนะฮะว่า ข้างในนะฮะ ข้างในแอบซ่อน power ไว้หนึ่งตัว เล็กๆนะครับ จริงไม่ใช่ power ใหญ่นะ เนี่ย ถ้าเห็นข้างในนะ มันซ่อน power เล็กๆไว้หนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันกินไฟแค่หกร้อยวัตต์นะ ไม่ต้องเป็นใช้ไฟเยอะนะครับ แล้วก็ มันก็เป็นพัดลม power แค่นี้ power ตัวแค่นี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีรหัส แมค address นะฮะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ที่เสียบแลนนะครับ แล้วก็มีไฟ status นะครับ มี ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ นะครับ ก็เป็นไฟ status ที่ อ่า น่าจะเป็น false กับ normal นะครับ ดี หนึ่ง ดี สอง เนี่ยน่าจะเป็น ตัวไฟ status ของสถานะเครื่องนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสถานะการติดต่อกับ pool นะครับ แล้วก็ปุ่ม reset นะ คือตรงนี้ไม่ต้องอะไรจิ้มก็ได้ใช้เล็บจิ้มก็ได้นะครับ ปุ่ม reset กดค้างไว้ก็ reset แค่นั้นเองนะครับ เอส ดี card ไว้ลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะฮะ เหมือนเครื่องคนอื่นเลย ปุ่ม ไอ พี report นะครับ ไว้สำหรับหา ไอ พี เครื่องนี้ นะ แต่ตอนวันนี้นะฮะ เราจะให้ดูแค่ เท่านี้นะครับ เป็นการแกะกล่องเครื่อง เค เอส หนึ่ง Series นะฮะ แล้วก็ติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าเรามา แกะ เออ มารีวิวการรันเครื่องนี้กันนะฮะ แอบนิดนึงนะ ให้ดูบาร์เหล็กข้างในนะครับ คือ power อยู่ข้างในหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เชื่อมบาร์เหล็กนะครับ จริงๆ บาร์เหล็กนะใช้กับ power Bitmain ก็ได้นะผมว่า นะครับ คือใช้ power Bitmain สวม บาร์เหล็กตรงนี้ได้นะ แล้วแบบมันเอ่อเชื่อมผ่าน ตัวของ เหล็กตัว บาร์เหล็กนะครับ ไปจ่ายไฟเครื่อง นะฮะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างดีไซน์มาไม่ใช้สายก็ถือว่าเพิ่มอัตราการ ความทนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ อืม แล้วก็ ตัวนี้ เคสเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งตัวนะ อ่ะน้ำหนักสิบโลที่บอกไปเดี๋ยวเราวัดขนาดให้อีกนิดนึงนะครับ วัดขนาดนะฮะ ความกว้างนะครับตรงด้านหน้านะยี่สิบเซน นะครับด้านหลังก็คงเท่ากันแหละยี่สิบเซนนะครับ งั้นเวลาเจาะช่องระบายอากาศของตัวนี้นะครับ ใช้ความกว้างช่องยี่สิบเซนนะครับ ใช้ความสูงนะครับความสูงตรงนี้นะ ใช้อยู่ที่ สามสิบเซน อ่าไม่ต้องถึงนะครับใช้แค่ ยี่สิบหกเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซนก็ได้แล้วนะครับใช้ความสูงยี่สิบห้าเซนนะนี่ ห้าเซนนะครับ ใช้ความสูงยี่สิบห้าเซนนะครับใช้ความกว้างยี่สิบเซน นะครับในการวางเครื่องนะฮะหรือสิบเก้าเซนก็ได้นะครับ แล้วก็ความยาวเครื่องนะครับชั้นวางก็ควรจะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเซนนะครับ โดยประมาณนะ โอเคประมาณนี้นะครับจนตัวสเปคเครื่องน้ำหนักเครื่องนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสเปคละเอียดอีกนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นสเปคละเอียดนะครับก็คือ หนึ่ง ที เอช บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การกินไฟหกร้อยวัตต์บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ หนึ่ง ที เอช หกร้อยวัตต์นั่นเองนะครับ ขนาดเครื่องนะฮะก็สามสิบเจ็ดเซนคูณ สิบเก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบเก้า เซนนะฮะ น้ำหนักอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะอันนี้สิบโลกว่านะครับ อ่ะแล้วก็ไฟนะครับก็คือใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย โวลต์แต่แนะนำก็คือสองร้อยยี่สิบนะครับจะไปใช้ขนาดนั้นอุณหภูมิที่รันนะ operate นะครับคือศูนย์ถึงสามสิบห้าองศา นะฮะโอเค เดี๋ยวขอตัวไปรันก่อนนะฮะแล้วเราจะมาดูแรงขุดเสียงการกินไฟนะครับในคลิปหน้านะฮะ วันนี้ก็ รีวิวแกะกล่องไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกระดิ่งเพื่อดูคลิปหน้านะครับ วันนี้เราไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ